สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องบิเล่
เอิร์นเน่ Channel
Channel วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเผ็ดคูณ 2 นะคะ
คูณ 2
ที่ว่าเผ็ด
มาก
แล้วก็เราก็จะใส่พริกนี่ด้วยนะคะ
พริกเผ็ดนะคะ
จะเป็นยังไง
ไปดูกันเลย
นี่นะคะ
นี่นะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะมาใส่พริกกันนะคะ
ใส่พริกกันเลย ค่อยตักเอาก็ได้ ใส่สด นี่ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ งากับสาหร่ายเหรอ
ใช่ จากนั้นเราก็มาคนให้เข้ากันเลยนะฮะ
แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหม อันนี้คือพริกเผ็ดนะคะ ซอสเผ็ดหรือพริกเผ็ด โอ้โห
เผ็ดจริงนะ ใส่เลย
งั้นเอาเทียนนี้แหละ อ๋อมันเปรี้ยว จะหมดไหมเนี่ย
ไม่น่าหมด เสร็จกันแล้วฮะ
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากินกันเลย่
เรามาเริ มกินกันเลยนะฮะ จะเป็นยังไง เผ็ดแน่เลยอะ ไหวไหม
หืม
แรกๆไม่ค่อยเผ็ด แสบปากแน่
มาดูกันนะคะว่าเราจะกินหมดไหม
ว้าว
ผมเข้าปาก
ปากแดง ปากแดง ยังเฉยๆอยู่นะ เริ่มยัง เอายัง เผ็ดยัง เพื่อคนดูนะฮะ ผม จะเป็นผู้ให้แฟนกิน อย่า เผ็ด
โอ้ย เออ อืม
แซมเผ็ด
มันอันนี้มันเผ็ดจริง เออ โอ้
นมไหม
อืมเอา บอกเลยว่าอันนี้คือเผ็ดมาก อันนี้เผ็ดจริงๆนะคะ เขาบอกว่านมจะช่วยดับเผ็ดได้ดีมาก
เป็นยังไง
นี่แค่ไม่กี่คำนะเนี่ย
เหงื่อออกแล้วฮะ ต่อเลย
โอ้
เหงื่อแตก ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ
เผ็ดไม่เผ็ดดูนี่
อืม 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 อ่า
ยิงแล้ว
ต่อ
โอ้ย
อืม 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 อื อืม อืม อ่า อ่า เผ็ด
อ้าย เอ้ย
อืม
อืม
โอ้ยเวียนหัว
ดูนี่ไงเผ็ดจนน้ำตาไหล
อืม
อื ม
อืม
นี่นะคะ
อืม อืม น้ำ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  อ่า สู้ฮะสู้ อืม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  อืม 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 อ่า อืมอืม <laughs> น้ำเปล่าน้ำเปล่า ต่อ อืม
จะหมดแล้ว โอ้
อืม
ย
อืม อืม อ่ะเผ็ดจริง เผ็ดจริง อืม ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว อืม คำเดียว คำสุดท้าย
คือตอนนี้หน้าชาไปหมดแล้วอะ
คำสุดท้าย <laughs> มาเล่น
ตกใจหมด
หมดแล้ว ในที่สุด เราก็ทำได้
อย่างแล้วก็
ไม่ไหวแล้วขึ้นจมูกแล้ว วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ